สวัสดีครับ เดินทางกลับไปเมื่อวาน วันนี้ออกเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอีกจาก ที่บ้านเนี่ยนะครับ ประมาณ 7 โมงกว่าๆแล้วก็วิ่งยาวมาเลยนะครับ แล้วก็มาถึง condo เนี่ย 5 โมงกว่านะครับ ตอนเย็น ก็เกือบๆ 6 โมง จากที่ผมตั้งใจว่าจะทำเก็บตกไม่มีเวลาจริงๆ ก็เลยมารวบยอดเลย ส่วนหนึ่งก็คือมาลุ้นผล คู่ที่เพิ่งเตะเมื่อคืนนี้นะครับ นั่นก็คือ ไบรตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปรากฏว่าผลออกมาก็คือไบรตันชนะ ไอ้ประตูที่มันได้เนี่ยนะครับ มันมาในนาทีที่ 90+8 นะครับ จุดโทษเกิดขึ้นในนาทีที่ 90+6 แล้วก็เช็คอยู่นานนะครับ แล้วก็เป็นจุดโทษ นักเตะของเราไปยืนอยู่ที่จุดโทษ แล้วก็วางเท้า ทำท่าหลอกเหมือนจะยิงไปทางฝั่งขวามือของตัวเอง แต่พอไปถึงก็ บิดสะโพกเปลี่ยนทิศทาง ให้บอลพุ่งไปทางซ้ายมือ นะครับ แม็กอลิสเตอร์ ทำประตูได้อีกแล้วจากลูกจุดโทษ นะครับโอ้โทษทีว่าที่นักเตะของเราแหมมีข่าวกับ liverpool เนี่ยหนาหูมากนะครับ จังหวะที่เป็นจุดโทษเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะที่ลุคชอเนี่ยนะครับที่โชว์ฟอร์มดีมากนะครับ ก็พยายามที่จะกระโดดขึ้นไปแล้วก็จะ rebound นะครับ ก็คือชูมือขึ้นไป เพื่อที่ไปคว้าบอล นะครับ โอ้โทษที อันนี้เขาเล่นฟุตบอลนะครับ ไม่ใช่บาสเกตบอล ลุคชอก็กระโดดขึ้นไปเล่นลูกโหม่งในลูกเตะมุมซึ่งผมคิดว่า ถ้าจบจากจังหวะนี้เนี่ย กรรมการก็น่าจะเป่านกหวีดเนี่ยหลังจากนั้นอีกไม่กี่วินาทีเพราะว่ามันเนี่ยมันสุดแล้วของช่วงทดเจ็บ มันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับ เพราะ จากที่ผมคาดหมายว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจะทำแต้มหล่น แล้วก็ หล่นจริงๆในเกมนี้นะครับ ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับอีก 7 แต้มนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ ดูจากตาราง liverpool จะเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดคืนวันเสาร์นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ซึ่ง liverpool เองเพิ่งเตะในวันพุธมานะครับ ได้พัก 3 วันนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีเวลาพักมากกว่าเราเยอะเลยนะครับ liverpool เล่นไปแล้ว 34 เกม ชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิงไป 66 เสียไป 42 นะครับ ลูกได้ลบเสีย 24 ลูก มีอยู่ 59 แต้ม ตอนนี้บนตารางเนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับเล่นไป 34 เกมเท่ากัน ชนะ 12 เสมอ 14 แพ้ 8 ยิงไป 52 เสียไป 44 นะครับ ลูกได้ลูกเสีย 8 ก็มีอยู่ 50 แต้ม อยู่อันดับ 9 นะครับ ตอนนี้ก็ลอยลำแล้วครับ เล่นแบบชิวๆขำๆและไม่มีอะไรให้ลุ้นละนะครับ ถ้าเล่นในบ้านเนี่ย liverpool เนี่ยเล่นไปแล้ว 17 เกมนะครับ ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับ ยิงไป 44 เสีย 16 ลูกได้ลูกเสีย 28 มีแต้มเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย 40 แต้ม บนตารางถ้าเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 3 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นไป 17 เกม ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 6 ได้ 20 เสีย 26 ลูกได้ลูกเสียเนี่ย 6 ลูก มี 19 แต้ม อยู่อันดับ 10 อันนี้คือผลงานเกมเยือนนะครับ เมื่อเทียบกับทุกทีมและ Head to Head เนื่องจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับก็เพิ่งขยับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุด Head to Head เนี่ยนะครับก็จะมีการพบกันระหว่าง 2 ทีมนี้เนี่ยไม่เยอะนะครับ พบกันไปทั้งหมด 13 เกม liverpool ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับ ถ้าใน 5 เกมหลังเนี่ยนะครับ liverpool ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 วันที่ 2 มกราคม 2023 ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเกมแรกที่เจอกันเราไปเล่นที่บ้านเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็โดนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับซัดมา 3-1 นะครับ วันที่ 16 มกราคม 2022 เนี่ย liverpool ชนะ 3-0 วันที่ 25 กันยา 2021 เนี่ยนะครับเสมอกัน 3-3 นะครับ แล้วก็วันที่ 17 พฤษภา 1947 นานมากนะครับเสมอกัน 1-1 แล้วก็วันที่ 26 ตุลา 1946 liverpool ชนะ 1-0 นะครับโอ้โหยาวนานมากนะครับผมยังไม่เกิดเลยนะครับช่วงเวลานั้นนะครับ 5 เกมล่าสุดเลยนะครับ liverpool ชนะ 5 เกมรวดนะครับนี่คือสถิติใหม่และ liverpool เนี่ยเคยชนะรวดยาวนานที่สุดก็คือ 4 เกมตอนนี้ชนะ 5 เกมแล้วนะครับใน 5 เกมเนี่ยชนะฟูลแลมล่าสุดนะครับจากลูกจุดโทษของโมนะครับแล้วก็มีเสียงคอรหานะครับก็จากผู้เสียประโยชน์นั่นแหละนะครับก็บ่นว่าจุดโทษเนี่ยมันเป็นการพุ่งล้มของดาวินอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับกรรมการให้เช็ค VAR แล้วด้วยซ้ำไป เกมเจอกับสเปอร์ liverpool ก็ชนะ 4-3 นะครับแล้วก็เจอเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ liverpool บุกไปชนะ 1-2 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ผมคิดว่าเราเจอกับสโต๊ก ชนะ แบบเฉือนนะครับ3-2เสียประตูทุกเกมเลยนะครับมีเกมล่าสุด clean sheet นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับก็ล้างตาลีด ถล่มลีดไปซะ1-6นะครับ เป็นทีมเดียวนะครับที่บุกมาชนะ liverpool ได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์2-1นะครับ บุกไปชนะเชลซี0-2นะครับเสมอแอสตันวิลล่า1-1นะครับชนะวูฟแฮมตัน2-0แล้วก็ แพ้นิวคาสเซิลคาบ้านนะครับ1-2ก่อนทำคลิปนี้เนี่ยนะครับก็มีข่าวว่า ไบรตันก็เอาชนะแมนยูได้จากลูกจุดโทษ ที่ ลุค ชอว์เนี่ยนะครับกระโดดขึ้นไป rebound บอล โอ้โทษทีไม่ใช่บาสเกตบอลนะครับเป็น ฟุตบอลนะครับ ก็เป็นจุดโทษนะครับเช็คอยู่นานแล้วก็ จุดโทษก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นว่าที่นักเตะของ liverpool เนี่ยก็ทำผลงาน ยิงแมนยู ให้ liverpool เนี่ยนะครับ ได้ขยับเข้าไปใกล้แมนยูเข้าไปอีก ระบบการเล่น liverpool เล่นระบบ 3-4-3 ในเกมล่าสุดเลยนะครับ เห็นชัดเจนว่าหลังยืน3ตัวนะครับแล้วก็เทรนต์เนี่ยขยับขึ้นมายืนตรงกลางระบบกองกลาง4ตัวและตัวรุกก็ มีอยู่3ตัวนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเล่นระบบ 4-3-3 นะครับ ตัวที่จัดในเกมที่เอาชนะฟูลแลมเนี่ยนะครับ ก็เป็นอลิซงเบเกอร์ อีบูฟันไดฟ์แล้วก็คอสตาซิมิคาสนะครับมาแทนเจ้าโรโบ ซึ่งเกมก่อนหน้าโน้นเนี่ยนะครับเป็นแผลใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ เทรนต์ขยับขึ้นมาอยู่ตรงกลาง เล่นกับฟาบินโญเฮนโดแล้วก็เคอร์ติสโจนซึ่งได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มก็น่าพอใจนะครับ ข้างหน้าก็เป็นโม ดาวิน แล้วก็ลุยดิอาสนะครับซึ่งดาวินก็มาแทนโคดี้กักโปนั่นแหละนะครับ เกมล่าสุดใน liverpool เนี่ยเปลี่ยนแค่3นะครับแล้วเนี่ยพักแค่3วันนะครับ ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรไม่3วันเต็มด้วยเพราะว่า เกมล่าสุดเนี่ยนะครับที่ชนะฟูลแลมเนี่ย liverpool เนี่ยกว่าจะจบเกมเนี่ยก็ล่อไปซะ เกือบตี 4นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะมาเตะ 5 ทุ่มครึ่ง เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ผู้รักษาประตูก็เป็น ดาวิดลายานะครับ แนวรับเป็นฮิกกี้พินน็อกเบนมีแล้วก็เฮนรี่ถัดขึ้นมา ตรงกลางก็เป็นดัมการ์ด ยาเนลแล้วก็เยนเซนนะครับ ข้างหน้าก็เป็นเอมบูโมโทนี่แล้วก็ชาเด คิดว่าตัวที่จัดเนี่ยก็คงประมาณนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพักยาวมากนะครับพักนานเลยนะครับ ทีนี้ ถ้ามาดูข้อสังเกตเนี่ยนะครับตอนนี้บนตาราง top 4เนี่ย การเบียดแย่ง 2 ตำแหน่งจาก 4 ทีมตอนนี้นะครับไบรตันเนี่ย ก็ก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ลุ้นโควต้า UCL ด้วยนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเตะไปแล้ว 33 เกมนะครับแมนยูก็เตะไปแล้ว 33 เกมนิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่ 65 แต้มนะครับลูกได้ลบเสียเนี่ย34 ลูก ถ้า เล่นจนจบโปรแกรมแล้วชนะรวดเนี่ยก็จะมีอยู่ 80 แต้มนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 63 แต้มแต่ลูกได้ลบเสียเนี่ยมีอยู่แค่ 9 ลูกนะครับ ถ้า เกมที่เหลือไม่แพ้อีกเลยนะครับไม่ทำแต้มหล่นอีกเลยเนี่ยจะมีแต้มทั้งหมด 78 แต้ม ซึ่งแน่นอนว่าก็การันตีนะครับที่จะเข้าป้าย UCL แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ liverpool เองเนี่ยนะครับ เล่นไปแล้ว 34 เกมมากกว่าทั้ง 2 ทีมนั้นนะครับ 1 เกมตอนนี้มีอยู่ 59 แต้ม ถ้าดูเฉพาะคะแนนตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ย ตามแมนยูอยู่ 4 แต้ม แต่มันมีเกมที่ liverpool เตะมากกว่าด้วยนะครับ เตะมากกว่าก็มองเป็นข้อเสียก็ได้มองเป็นข้อดีก็ได้นะครับ ลูกได้เสียเนี่ย liverpool เนี่ย บวกถึง 24 ลูกนะครับมากกว่าแมนยูเยอะเลยนะครับมากกว่าถึง 15 ลูกนะครับ ถ้าชนะรวดเนี่ยก็จะมี 71 แต้มเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยจะต้องทำแต้มหล่นอีก 7 แต้ม นั่นก็คือ เสมอถ้า2แล้วก็แพ้อีก1นะครับ liverpool ก็ จะเบียดแซงแมนยูเข้าไป โดยที่ชนะด้วยลูกได้เสียนะครับ ส่วนไบรตันเองก็มีลุ้นนะครับเพิ่งเล่นไป 32 เกมน้อยกว่า liverpool อีกนะครับแล้วก็น้อยกว่านิวคาสเซิลและก็แมนยูนะครับ แต่ตอนนี้มีอยู่ 55 แต้ม น้อยกว่า liverpool อยู่ 4 แต้มนะครับแต่ลูกได้ลูกเสียนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ บวกถึง 22 ลูกนะครับ ถ้าชนะรวดเลยก็จะมี 73 แต้มแซง liverpool ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น liverpool เนี่ยยังไม่การันตี แม้แต่โควต้า ที่ 5 นะครับที่จะได้ไปเล่นในยูโรป้านะครับ อันนี้นะครับภารกิจของ liverpool ก็คือถ้าผลออกมาในเกมที่เหลือไม่ชนะเกมใดเกมหนึ่งจบนะครับผมคิดว่าหลุดวงโคจรแน่นอนแต่ตอนนี้มีลุ้นแล้วก็ลุ้นที่จะเบียดใครได้มากที่สุดก็ต้องบอกว่าลุ้นที่เบียดแซงแมนยู เข้าไปอยู่อันดับ4นะครับอันดับ3เนี่ยผมคิดว่า การันตีสำหรับนิวคาสเซิลไปแล้วในทัศนะผมนะ ทีนี้มาดูว่า เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับก็คือทีมตัวแสบเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะเล่นในบ้านก็ชนะ liverpool ไป3-1นะครับ ซึ่ง liverpool เนี่ยในเกมนั้นเนี่ยก็ถูกบีบถูก press นะครับแล้วก็ลูกโต้กลับของเบรนท์ฟอร์ดอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น เกมนี้ต้องถอนแค้น เบรนท์ฟอร์ดจะมีจุดเด่นก็คือนักเตะเนี่ยนะครับดุดัน บู๊ pressing แล้วก็ สวนกลับ แล้วก็ลูกตั้งเตะนะครับจะเป็นทีเด็ดของเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับ ส่วนนักเตะอันตรายเนี่ยก็ต้องจับตาดูไอวานโทนี่แล้วก็เอมบูโม บวกกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้พักมากกว่าด้วยนะครับเพิ่งเล่นเกมล่าสุดก็ 29 เมษายนนะครับส่วน liverpool เนี่ยก็เพิ่งเล่นเกมที่ผ่านมาหยกๆเลยนะครับ ก็ ค่ำคืนวันที่ 3 ต่อวันที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้น ดูจากการพักเนี่ยความสด ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีเยอะกว่าเราแน่นอนแต่เราได้เล่นในบ้านนะครับ liverpool เนี่ย พักมาแค่ 3 วันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยสันนิษฐานเลยว่ามีการ rotation แน่ๆเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ liverpool เนี่ยเข้าเบรกมาแล้วตามที่คาดหวังไว้ก็คือ ชนะมา 5 เกมเกมล่าสุดเนี่ย clean sheet ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือ 71 แต้ม พลาดไม่ได้อีกเลยนะครับต้องชนะทุกเกมนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเป็นเกมที่ ต้องเอาใจช่วยหนักๆเลย แต่ไม่ดึกมากนะครับเตะ 5 ทุ่มกว่านะครับคืนวันเสาร์ เพราะฉะนั้น การ rotation นักเตะมีแน่นะครับเกมก่อนนี้เนี่ย liverpool ก็ rotation ไป 3 ตัวนะครับ คิดว่าเกมนี้ก็ต้องน่าจะมีการ rotation แต่แนวรับนี่คิดว่าเจ้าโรโบเนี่ยกลับมาประจำการแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าดูและนะครับคอสซัสซิมิคาที่ลงเล่นแทนเจ้าโรโบเนี่ยก็ใช่ว่าจะดูดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วตอนถูกเปลี่ยนออกเนี่ยดูเหมือนมีอาการขยเกขยเกนิดๆนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือการ คิดบัญชีเก่านะครับและเก็บ3แต้มให้ได้ เพราะว่าทุกๆแต้มมีค่ามาก การที่ได้ไป เล่นใน UCL กับเล่นในยูโรป้าเนี่ย ผลประโยชน์มันต่างกันเยอะนะครับ และนิมิตหมายที่ดีก็คือ แมนยูเนี่ยนะครับมาแพ้แล้วก็มา ไม่มีแต้มเลยสักแต้มเนี่ย ใน นาทีที่ 90+8 นะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันควรจะจบด้วยการเสมอนะครับมันจะทำให้ โอกาสของ liverpool เนี่ยน่าจะยิ่งห่างไกลเข้าไปใหญ่เลย นะครับแต่มันเหมือนมีอะไรให้เราได้ลุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เก็บ3แต้มทุกเกมแล้วก็เข้าเบรกรวดเดียวเลยนะครับมีเกมนี้นะครับที่หนักจากนั้นเดี๋ยวจะออกไปเยือนนะครับแล้วก็จะเล่นเกมในบ้าน ที่จะเจอแอสตันวิลล่านะครับซึ่ง ก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็น คู่ต่อสู้ที่ทำให้เราต้องเล่นแบบ ใช้อะไรที่มันพิเศษพอสมควรนะครับ ต้องชนะ 100% เท่านั้นถ้าจะไป UCL นะครับเสมอหรือแพ้ไม่ได้เลยนะครับจบนะครับทุกอย่าง จบ ยูโรป้าเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้ชูหรือเปล่าเลยนะครับเพราะนั้นเกมนี้3แต้มนะครับแล้วก็จะให้ดีก็ต้อง ล้างตาเคลียร์บัญชีเก่านะครับ ชนะ 3-0 ครับ หรือไม่ก็มากกว่านั้นเลยนะครับ นี่คือก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง หลังเกมเพราะตอนนี้เนี่ยผมเดินทางถี่มากนะครับ หลังเกม มาว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ